คุณตาทองใบ เดินผ่านหน้าบ้านพี่ปีค่ะ ไปแล้วบ่ได้เอาพี่ปีย่างตามกลเนาะพูดแล้ว
กด
ไป
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
คุณตาทองใบ เดินผ่านหน้าบ้านพี่ปีค่ะ ไปแล้วบ่ได้เอาพี่ปีย่างตามกลเนาะพูดแล้ว <laughs> อือนานๆจะได้เห็นมาเดินนะโอ้หย่อนแสงด้วยพี่น้อง อาบน้ำเตรียมความพร้อม น้องบุญชูมารอแล้ว เมื่อกี้คุณตาท่องใบเดินผ่านไป
เอา
คือบ่ไปน้ำคุณตาท่องใบง่าคือกันตัวปุ่นอยากไปหาหนองแห้ง
ไป ปากบ่ทันหล่อนเลย ไป
แสบบอบุญชูงาไผ่
เล็ดนะ มาขุดดินแดงไว้โอ้ยกลับมาได้ข้าวมาถูไหม
อืมอืม
เดี๋ยวสิเอา
หลับพุ่นแม่ใบไผ่แม่อุ๋ย
ไปเว้ยไปเลย
แล้วไปหยาดหยังน้ำปากน้อง
เย้มาเด้มากินนี่แม่ของไผของมันนี่แม่ขอไผขอบักอยังนี่
มันบ่แสบมันบ่ได้แย่งกัน
เออ
เออนะแม่เฮ้ยเนาะ
แต่ว่ายุ่งไหมเย็นไปตอนยุ่ง
ยุ่งเลยน้ำมันขังเนาะ
มาเอ๊ะไปเอาตุ่มมันตุ่ม
อ้ายหัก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 พันหยา
มา ไป มามาเอ๊ะ
เอานี่ออกไปเส้นหลังบ้านโลด
มา เอาเอาเอาพอกัน
พุ่นขั้วหาอีหยังทางนี่
หากินตลอดตัว
หน่อไม้เอาไว้คนกินแน่อืม
มามามาถมอันเหงามันมือนึงแต่ถูน้ำเสาน้ำแรงใกล้อยู่
เด็กหน่อยมานอนรอสิไปนำ
อันนี้บ่ได้ถู
<laughs> ไปเลย ตามตูดกันมาบัดนี้แม่ตายเฝ้าบ้านเด้อแม่ตายไปเดินมาแล้ว
อันนี้ก็ล่างปงสิ
อันแม่ไปออกกำลังกายลูกละห้องอยู่เปรี้ยวเปรี้ยว
อืมบ่เกิดยาต้นม่วงมา
ห้องหาแม่ที่แม่อยู่ใส
ไป
แม่หนูอยู่ไหน
ต้นม่วงเขาบ่
เลี้ยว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 
มาไงเป็นออกกำลังกายเพื่อน
อืมไปชมบรรทายอีกแล้ว <laughs> ยังคือฝ่าวแต่ละปีมาหอดนี่
ไป ต้นไม้
หื
อืมอืมต้น
พุ่นน้องบอกว่าล่อแน่ล่อแน่น้องชูบอกล่อแน
ขอไปเงินของไว้อ่ยาก
ไปถามอีหลาแก้มปองมึงพอไปใส่คือพระท่านมา
ไม่มีล้ามั่ง
บอรถหายนั่นเห็นบอแม่ฟ้าใสกับบ้านได้ย่างดีเขาก็ว่าบางหันเป็น
ไปว่าเลย
บางหันถ้าว่าเป็นลุงอุดเหรอเว้ยบ่แมนคนละคน
เอาตำรวจมาแล้วรถต้องเห็นรถอยู่รถกำลังออก ไปของผม แล้วก็ขายไปเที่ยว คนจำ
อุ้มเอ้ย
ไป
อุ้มเอ้ยอุ้มเออจ้ะ เออ มาเด้อมาเด้อพ่อไปยัง <laughs>
โอ้คุณสมบัตินี่กัน
พ่อบ่อยู่พ่อบ่อยู่
ประมาณนั้นออกข้าง เอ๊ะไป เดี๋ยวกลับมากัน
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวมาตกน้องมาสู้กันดูท่ามาเลย
พ่อบ่อยู่พ่อบ่อยู่
ก็จะมาบอกไปว่านี่อาบน้ำใหม่ๆกัน
เพิ่นไปใส่บู
ออกไปบ้างเพราะนั้นนะ
ยางตีคูยางตีคู นี่เขาทำความสะอาดข้างทาง เขาทำความสะอาดข้างทางดี วันที่สิบเด้อัน นายทางใดสิมา
มาอันพันหยาอยู่เงี้ยหรือว่า ปล่อยไว้เงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วมันชั่ว
เอาผมหลังบ้านผมมาปลูกบ้านผมงาม
<laughs> อู้ยยุงขึ้นหลายเถอะ จกมือเดาเดา
ว้าวเรียบพอผู้บ้าวเรียบ
เฮ้ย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 ผู้เบามาเร็วผู้เบาบัวงามเฮ้ยเฮ้ยเออวันนี้หนึ่งสาวสองหนุ่มนะคะพ่น เออผู้บ่าวมีแต่ผู้บ่าวงานเลยว่าบัดนี้ สาวสวย เดินกลางเลยนะคะ พ่น บัวงามน้ำหนา บุญสู้คัดถ่ายเออ อายาซ้ำกันดีแท้ <laughs> เดินด้วยกันเท่ากันเลยพูดอะบุญชูบอกเบิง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 สิไปเปรียบง่ากันนะ ว่าสัน ฝ้าวเดินเลยวะ
เดี๋ยวที่งาน
ยุ่งหลายยังวะ
อ่าพิตะ
เออมีแต่ตัวอุงปุ่งอิงปิง สั่งอัน สั่งม่านหน่อยด้วยนี่
ขามันบอด ขามันบอด ช่วงนั้นมันบอดหลาย
เอาพี่ปีคือถอยวะ
ช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยใช้
มายางเคียงคูนอกแล้วบัดนี้
เสียมันหักมัน เออแต่ผมเอาไปว่างจากนี้ งานที่กัน
สองหนุ่มหนึ่งสาว
ว่างไว้อย่างนั้นมันแบบว่าขาเนี่ย
เอาผู้สาวขึ้นมายางไทยแล้วบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนตำแหน่งเดินแล้ว
ว้าวออกกัน
ให้ผู้บ่าวน้ำหนาโอ้เนาะ
ต้มตัวมัน
เอ้ย
มันสู้หลังตรง
ผู้สาวผู้สาวคัดท้ายนะสองหนุ่มนำทีม นำทีมโดยบัวงาม บุญชูปีใหม่ ไปสิไปเฮทางใดบ่นี้เฮา
เรียงเรียงแถว งานเป็นระเบียบ
เดินเอาจับหางจับหางเออจับหาง ผุน
นวด
โอ้ มีแต่เดินตามเขาติ มือนี้เขาให้นำนาก็ให้เป็นผู้นำบัวงาม เจ้าต้องเป็นผู้นำมือนี้ เต็มอุปูอีปีอยู่
ว่าส่วงกักก็สร้างไง
ยังว่าคักกว่าสั่งแม่ม่านอีก
น้อยก็หยุดเด้อ
ยังบ่ทันได้ถึงวัยยืดเดี๋ยวก็ยืด
คอยกำลัง อันนี้อยู่ ตู้มันเสมอกัน
เดินต่อแถวกันดีเถอะวะ ไปแล้วน้องบัวงาม น้องบัวงามแยกไปแล้วนะคะ
นอน
เออบัวงามไปแล้ว
ยังว่ามันเขาเขียนหนาที่เขียนลายหรืองามแท้มันเอาไว้เขียนหนา
ตกกะหัดเขียนนะวะ หัดเขียนวะเนาะ นี่ได้ออกนานแล้วบัดนี้
สร้างให้มันเขียนให้มัน
อุ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลายไงเฮ็ดลายไงมันก็สิงามมันเดียวไก่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตัดทงใบทงใบ
เรามาเจอคุณตาทองใบอีกแล้ว คุณตาทองใบดักข้างหน้า
ค่อยๆหามันลบ มันเรื่อยไว้
เผชิญเลยไปขำง่ากันเลยบนชู่ ไปขำง่ากับคุณตาเลย พี่ปีสิเป็นกรรมการให้
งาออกไว สร้างอยู่แล้วงาออก สั่ง คือไฟคือมันเฮ็ดงาน
มาแล้วมาแล้วคุณตาทองใบ เออเดินแบบสง่ามาก สง่างามมากเลยเด็กหน่อยสองอายหาหม่องแว นี่เดี๋ยวแวทั้งพี่บ่ได้ตีนี่นี่นี่มาแวทั้งพี่ พี่พี่แวเขานี่ละพี่ก่อน ลบลบก่อนลบหน่อยพระเอกมา พระเอกใหญ่มา พุ่นเด็กหน่อยลบเขามาข้างในแล้ว <laughs> ว่าจะไปส้นงานน้ำกับบอกคือเอ้ยกินยาเนี่ย ยางามงามนั่น ลบพระเอกลบพระเอก ลบพระเอกค่ะลบพระเอก
พอได้เฮ้ย มาขี่ช้างหน่อยพี่ขี่ช้างหน่อยนี่นี่
<laughs>
พอได้เมียมาญาติสร้างเลย
เออสง่ามากหล่อเดินแบบนิ่มๆอย่างหล่อเลยเชิดนี่ เดินเชิดหัวนะคะ โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งยาว สูงยาวอาดลาด คือสีเดสีเด เออ สุดยอดสุดยอด อ้าว เด็กน้อยได้โอกาสกินหญ้าเลย <laughs> ได้ที่กินหญ้าเลยเนาะเฮาเนาะ ลบลบคุณตาพักกันได้กินหญ้างามเสยวะ เออเหล่าเอาเหล่าเอาเลยพุ่น ไปตาแสบเถอะปีเสียงเหล่าหญ้าแม่พวดพวด
สู้เขายังไม่ทัน
มันงามมองนั่นตีหญ้านั่นฮะ
เอาหมองงาม
โอ้เอามองเงา มันแสบอยู่มองหันว่าสันเถาะ เออ เบิ่งดงเบิ่งหนองมันจู้เขาหูจักเล่มกินเลย อะโตละดึงหาทางหมองเงาๆ <laughs> เฮ้ยปุ่นเป็นยังก็สิบ่อ้วนเนาะหนังต่างกันเฮียง กินบ่เลือกเนาะ เนาะบ่ต้องได้เมียนขยะยากเลย ปีลูกอันนี้โอ้ยแสบหมองไป อันหญ้ามันยาวอยู่หมองหันเอา
ไม่ได้พออุทัยเทวีเต้นออกมาปฏิซักซักเบเลย
<laughs> อุทัยเทวีเต็นยัดนะ
ไทยทีวีใกล้ตัวยันเป็นหน้า
หน้าก็ดาดดิ
หน้าคนด่า
เออ
แต่ป้าหยาอยู่ไกลแต่บ่ต้องห่วงนะ แต่ในสวนหลังบ้านผมเป็นยังเป็นเป็นหูเลย มันเป็นมันเป็นหูอยู่หลังบ้านหูงูเลย
แซ่บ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 
สวนหญ้าหลังบ้าน เป็นหูเป็นโผง
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในไลน์หน้าในคลิปหน้านะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ หยากำลังแสบฟินเลย
น้ำเข้าบ้านเลย